เฮ็ดอีหยังนี่
เครื่องกรีด
แป้งเอาบ่
ฮะ
เจ้าซ่อมบ่ อ๋อ
ก็สร้าง
ซะ
ไม่ค่อยซ่อม
<laughs>
จากเป็นก้อน
อ๋อ
จะไปไหน
เครื่องเครื่องกึ่งเหรอครับเว้ย โอ้ยจะมีหยังเบิ่งบ่เป็นเด้อ เนาะ จะมีหยังต่อมันหยังเว้ย เครื่องละลายดีว่ะ เป็นเรื่องเครื่องจักรเหรอ เครื่องเฮ็ดเพชรเฮ็ดพลอย โรงงาน โรงงานพ่อใหญ่ <laughs> เราเป็นสร้างนำ ของเราเองแล้วก็เฮ็ดนะ <laughs> เบิ่งสีมันปูลงสนัด <laughs> แปลงเองเฮ็ดเองเนาะ
สร้างเลย
เนาะ
จากก้อนเหล็ก
ว้า อันนี้ก็คือทำงานอยู่บ่นี่ ทำงานอยู่บ่ อันมันทำงานอยู่บ่
อ๋อนี่เขาหยุดแล้วเราไม่ได้หยุด
อ๋อ
ขี้เกียจไปไหน
<laughs>
ไปโกโกโก
บ่ต้องกลัว <laughs> เครื่องมือ สุนัขเครื่องมือ แล้วก็นะ